ปอพี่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 ว้ายว้ายว้ายปอพี่ พี่น้องป้านี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย นี่ สวัสดีค่ะพบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะคะวันนี้เราก็มาในป่ามาหาเห็ดเผาะค่ะทุกคนแล้วเรามาสายมากนะคะก็เนี่ยมาก็ได้นิดเดียว
โอ้
เพราะว่ามีคนทีมเช้าเข้ามาเยอะแล้วแล้วก็คือมาเล็มนะคะทุกคน <laughs> มาพอได้หานะคะป้านี่พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วเนี่ย นี่นะคะ
อันนี้คือเหลือตาเขานะ
ใช่ค่ะเหลือตาเขา
อันนี้
ขอช้อนหน่อยเสียไม่ถนัดเลย นี่นะคะ เราก็จะเขี่ยออกเนาะเปิดออกนะคะอันนี้ยังไม่แก่นะคะทุกคน ยังไม่แก่เด้อ ลูกเล็กๆเราก็จะเอาไว้ก่อนนะ อ่อนๆเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวแอดจะเก็บให้ดูผิวเผินก่อนนะคะ
ลงไปนี่
นี่ค่ะทุกคน เยี่ยมจริงๆนะคะนี่
นี่เจอเห็ดปริศนานะครับ
มาดูที่เห็ดอะไรเนี่ย
ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร
ใช่
ไหน
เนี่ย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะเนี่ย เหมือนเห็ดละโงกขาวเลยแต่ว่าน่าจะเป็นละงากนะคะทุกคน
ดอกเล็ก
เนี่ย แต่เท้ามันก็เหมือนละโงกนะอุ้ยไม่ละงาก
ละงากมีหงอน
เห็ดละงากนะคะทุกคนมีหงอนแล้วก็มีนี่ถุงเท้าเห็นไหมถุงเท้ามันจะ
อ๋อ
สั้นแล้วตรงเนี้ยมันจะเป็นตันๆละงากแน่นอนนะคะเห็ดพิษนะคะทุกคนแบบนี้เห็ดพิษแน่นอน 1,000,000% นะคะโอ้ยปอพี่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 ว้าย ว้ายว้ายปอพี่ พี่น้องลายแห้ง
นี่ครับนี่เจออีกแล้ว ฝังดินอยู่เลย เมื่อหรือเปล่าอุ้ยเห็นอีกเห็นอีก พี่น้อง มีอีก มันมานะครับ
นี่ค่ะแล้วก็จะหาไปตามดินแบบนี้นะคะเห็ดเผาะก็จะฝังอยู่ในดินแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เก็บเอาเลยนี่แบบนี้ได้อยู่นะคะ แบบนี้ก็เก็บได้ค่ะแต่แบบนี้ไม่ได้นะคะ อันนี้แบบเน่าแล้วนะคะหนอนเจาะแล้ว นี่ค่ะ นี่นะคะเราก็จะขัวไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ถ้าเจอค่อยเก็บนะคะได้3 ดอกค่ะ ค่ะ ลูกโตมากๆเลยค่ะ FC ดู ว้าว ว้าว โอ้ กองกันอยู่เลยนะคะทุกคน เห็นไหมอ่ะ เอามากองกันไว้ก่อน ถ่ายไม่เห็นนะคะ นี่ค่ะ จะถ่ายเห็นไหมเนี่ย ทุกคนดู ปึ๊บ ปึ๊บ มันกองกันอยู่อย่างนี้เลยค่ะ อันนี้เน่าแล้วนะคะ เอาไม่ได้ นี่ค่ะ หาอีกค่ะทุกคนโอ้ข้างบนข้างบน นี่นะคะ เดี๋ยวแอดจะเก็บให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะขัวแถวนี้อีกทีนึงค่ะ มาสรุปกันค่ะ โอ้ได้กำใหญ่ๆเลยนะคะทุกคน ปึ๊บ นี่ค่ะลูกโตๆเลยค่ะกำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน โอ้เจออีกแล้วค่ะ เดี๋ยวแอดจะเก็บแบบผิวเผินก่อนนะคะ แล้วค่อยขัวอีกทีนึงค่ะทุกคน นี่ ว้าวกองกันอยู่เลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะ แล้วก็ข้างบนอีกนะคะ ข้างบนนี้อีกค่ะทุกคน นี่ เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดนะคะนี่เน่าแล้ว ป้าเห็ดค่ะพี่น้อง ทุกคน ดูค่ะเห็ดเผาะ แต่แอดจะหาผิวเผินนะคะ มาดูตรงนี้ค่ะ นี่ เหยียบลงเลยนะคะ โอ้จะเห็นไหมเนี่ย ค่อนข้างจะมืดนะคะทุกคนนี่ค่ะ เห็ดเผาะป้านี่นี่นี่พี่น้อง นี่ ถ่ายมือเดียวนะคะ ไม่รู้จะเห็นเยอะไหมนะคะทุกคน งัดลงมาเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะ เห็ดเผาะหนังนะคะทุกคน สวยๆเลยค่ะ เห็ดเผาะก็จะฝังดินอยู่แบบนี้นะคะ นี่ บางลูกก็ออกมาแล้วเห็นไหมคะ เก็บเอาเลย
บ่ได้เก็บ
นี่ค่ะ มาทุกคน เดินประมาณ10 กิโลนะ จึงจะเห็นหนึ่งหมู่นะ นี่ มันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ นี่ นี่โอ้โห อ้าวสิคะ อุ้ย ดูดิมันยังเล็กอยู่เลย ดอกเล็กๆนะคะ แกงนี้โอ้ยงงับงงับค่ะแค่นี้คุณแม่ เอาหมด โอ้นี่มันแก่หมดแล้ว นี่ค่ะ ไม่น้อยมาก
มาครับ ตอนนี้เจอ อีกแล้วนะครับ หาเป็นกิโล สุดท้าย มาเจอตอนกลับ
ใช่นี่
อยู่ลึกพอสมควรนะครับ
อยู่ลึกมาก แบบว่าเนี่ยเห็นไหม ขุดหานี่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 
เออ
นี่ เราต้องขุดหานะคะทุกคน ขุดแบบนี้เลยนะ
อยู่แถวก่อมันก็มี
นี่ แม่น
ขุดเข้าไปเงามันนะ
นี่บ่มีเดี๋ยว
ใช่นั่นแหละ
ขุดไปอีกดู เนี่ยค่ะทุกคนเราก็ขุดไป
หาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่นี่ใส่ได้สีลูก
สีนัวไหม
สีลูกนะ ค่ะก็มาสรุปเห็ดเผาะของเราวันนี้นะคะทุกคน
ของเราถุงเล็ก
นี่ ใช่ของเราถุงเล็กนะคะอันนี้เป็นของน้องชายกับของน้องนุ้งนิกนะคะของเราก็คือได้ประมาณถ้วยหนึ่งอ่ะ เนี่ยรวมกันนะคะของเราได้ประมาณ 2-3 ขีดนะคะทุกคนก็นี่แหละค่ะหาทั้งวันเกือบทั้งวันเลยนะคะเพราะว่าเห็ดเผาะมันเพิ่งจะออกนะคะมันก็เลยหายากหน่อยเนาะก็เดี๋ยวรอฝนตกอีกรอบนึงนะคะเห็ดเผาะก็จะเยอะค่ะแล้วก็อ่อนด้วยนะคะน่ากินมากก็สำหรับ FC ท่านไหนที่อยากจะสั่งนะคะเดี๋ยวรอฝนตกรอบหน้านะคะก็น่าจะไม่นานเนาะเพราะว่ามันอยู่ช่วงนี้นะคะทุกคนเห็ดเผาะกำลังเริ่มออกนะคะเดี๋ยวแอดจะหานะคะแบบอ่อนๆสวยๆนะคะเพื่อที่จะจัดส่งให้กับ
อ๋อ
FC นั่นเองนะคะแต่ว่ารอบนี้ก็คือมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราจะเก็บไว้แกงกินค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่คอย support คอยให้กำลังใจช่องวิวกกอกมาโดยตลอดค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ